7 8 9 25 26 27 28 29 30เปลี่ยนด้านโดยการวนไปที่ปลายเท้าของคนไข้นะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ วางไปที่บั้นเอว มือขวาทับไปข้างบนมือซ้าย นวดคลายขึ้นไป แขนตึงหน้าเชิด ก้นงอนนะคะ
คนงอนเลยยัง ฮะ คนงอนแล้วยังฮะคนงอนแล้วยัง
นวดนวดนวดค่ะ ตัวอยู่แขนอยู่ไหนตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้เรา
ได้ไหม
ยิ่งถ้าเราตัวเล็กๆเรานวดคนตัวใหญ่เราต้องทุ่มน้ำหนักตัวเราลงไป
ไม่ ถ้าไม่ได้จะลาออกแล้วนะ ตัวลื่น ไม่ทำมาคนงอนแล้วยังนี่
อีกรอบนึง อีกรอบนึงนะคะ
ถ้าไม่ได้จะลาออกไปเป็นแม่ค้าละ เด้อ
อีกรอบนึง คลายหลังเยอะๆ เพราะเราจะ
ข้างซ้าย
หักคอเขา
ข้างซ้าย
เสร็จแล้วมือขวาขึ้นมาค่ะ วางไปที่ไหล่ของคนไข้ของเรา มือซ้ายจับไปที่นิ้วโป้งนะคะ สะบัดข้อขูดมะพร้าวนะคะ ช้าๆนะคะ 20 21 22
ข้างเนี้ยมีปัญหา ปัญหาอะไรเรากดแล้วอย่างเงี้ยปล่อย
28 29 30 ค่ะ
ถ้าเราถูอย่างเงี้ยมันจะเจ็บนะเจ็บไหมเจ็บไหมเนี่ยทำแม่เจ็บอย่างเงี้ย
ต่อไปเราเคลื่อนตัวไปที่เหนือศีรษะของคนไข้เรา ท่าต่อไปท่าอะไรคะ ตอบให้ชื่นใจดังๆหน่อย
น้ำตาไหล
ท่าอะไรคะ
โบแป้ง
ท่าโม่แป้งใช้ส้นมือทั้งสองข้าง
เจ็บเหรอ เจ็บ ฮะหัวเราะ
วางลงไปตรง สะบักนะคะ กึ่งกลางสะบัก หมุน 1 2 3 4 5 ทิ้งพิษค่ะ 1 2 3 4 5 ทิ้งพิษนะคะ
ไหล
1 2 3 4 5 ทิ้งพิษไป
เอาไหล เอาไหล เอาไหลอีกทีนึง ใช่แม่ข้างบนหน่อยนึงข้างบนหน่อย
1 2 3 4 5 ทิ้งพิษไป
เออ
ถ้าน้ำหนักไม่พอให้ก้าวย่างนะคะ ในจุดแรก ขยับเท้าหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันมีน้ำหนักเนาะ อย่าลืมทิ้งพิษนะคะ ไม่ทิ้งพิษเดี๋ยวมันจะอยู่ในมือนะ ใช้ส้นมือหมุนหมุนหมุนปลายนิ้วกระดกขึ้นนะคะ
ได้ไหม ได้
ต่อไปเป็นท่าอะไรคะ
ข้าพนมมือ
ไม่ใช่ค่ะ
คอค่ะ
ไม่ได้ใบประกาศเด้อ เราจะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราอยู่ตรงหัวมุม
อ๋อค่ะทั้งคอก่อน
กางขาออกให้เท่ากับแขนหลักหัวไหล่ของเรานะคะ ถ้าจะต้องถูก โพสิชันต้องถูก ถ้าไม่ได้องศาไม่ได้เราจะทำไม่ได้ จับเชยคางของคนไข้ เงยหน้าให้มองสะดือของเรา
มองสะดือ
นิ้วมือข้างขวา
แม่ยัง
มือข้างขวาจะอยู่ตรง
มองสะดือ
ศีรษะ อ้าวแม่ชีฟังก่อนอยู่ตรงไหนก่อน
มางี้
ใครที่เสร็จแล้วด้านซ้ายมือนะคะจับไปตรงกกหู เป็นรูปถ้วยแบบนี้นะไม่ปิดหู มือขวา จับไปที่ไหล่ ยืดทีนี้ยืดงอเข่าเล็กน้อยยืดนะคะยืด ยืดถ้ายืดเสร็จแล้วเราก็หักคอเลย
ตรงนี้
โอเค เสร็จเรียบร้อยกันทุกคนถ้าเสร็จแล้วย้ายตัวเองมาอยู่ทางด้านขวาของตัวเอง
เดินข้าง
จับเชยคางของคนไข้ขึ้นมาให้มองสะดือของเรา ใช้มือขวาใช้มือขวาย้ายตัวไปทางขวามือของเรามือขวาไปที่กกหูของคนไข้มือซ้ายไปที่ไหล่ ของคนไข้ยืดนะคะยืดงอเข่าเราอยู่ที่มุมนะยืด
ไม่ต้องไปอวยนกมันกัด
เสร็จแล้วนะคะยืดเสร็จแล้วเราก็ไปเลยโอเคเห็นไหมนี่พี่เขาเก่งมากเลยคนมาส่งทำได้ ต่อไปเป็นท่าอะไรตอบดังๆพร้อมกันค่ะวันที่สองแล้วเทพนมเทพนมเราอย่าอายเยอะให้เราหนีบเข้ามานิดหน่อยพอที่ ร่องกระดูกสันหลังจะอยู่ตรงร่องพอดีไปพร้อมกันค่ะอ้าปากค่ะ1 2 3 4ทิ้งพิษด้วยนะคะจุดสุดท้าย1 2 3 4อ้าวทิ้งพิษค่ะอีกรอบ1 2 3 4ทิ้งพิษค่ะ ต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย ต่อไปเป็นท่าผีเสื้อ ผีเสื้อปีกเดียวเข้าใจคำว่าผีเสื้อปีกเดียวไหมคะเพราะว่าวันนี้วันที่สองแล้วเมื่อกี้พระอาจารย์ทวนก็ยังผิดอยู่ผีเสื้อปีกเดียวเอาตัวมันวางก่อนเอายกมือขวาไปเป็นตัวมันวางอยู่ตรงกึ่งกลางสะบักทางด้านซ้ายของคนไข้มือซ้ายเป็นปีกปีกมันมีปีกเดียวมันจะมี3จังหวะนะคะฟังและทำไปพร้อมกันกดหมุนกระแทกลงไป ย้ายกดหมุนกระแทกลงไป
ใช้ได้
ค่ะ กระแทกลงไป ทีนี้ตรงจุดตรง อะไรนะ ต่อไปเราจะเป็นตรง อะไรเขาเรียกว่าอะไร
เอวบ้านเอว
ตรงก้นกบ ใช้มือด้านขวาเป็นตัวของเขาใช้ตัวเมียมาทับตัวผู้ กดหมุนกระแทก กดหมุนกระแทกอีกรอบนึงกดหมุนกระแทกต่อไป ขาก้นกบทีเดียวนะคะอ้าวต่อไปจะเป็นท่าทำอีกหนึ่งรอบไหมจะได้ชำนาญไปอ้าวตัวผีเสื้อวางปีกผีเสื้อมา กดหมุนกระแทก ย้ายกดหมุนกระแทก
เต็มที่ วันที่สองแล้วต้องเต็มที่
กดหมุนกระแทก ต่อไปเป็นก้นกบตัวผู้นอนลงไปตัวเมียทับกดหมุนกระแทกกดหมุนกระแทกโอเค
โอเค
ต่อไปเป็นท่าตุรกี
อย่าเอ้ย
เอาให้เอาแหละไปเอาแหละ
ให้คนเราเอามือของคนไข้ประสานที่ท้ายทอยของคนไข้ของเราให้คนไข้ของเรา
มากกว่าเดิมแรงที่เนี่ย เอามือสานท้ายทอยขยับถอยหลังไป
หลบหลุมลงมานิดนึงลงถอยหลุมแป๊บนึง
เอาลงไปอีก
เราจะใช้มือทั้งสองข้างของเราถ้าตัวใหญ่เนาะถ้าเราไม่ไหวให้ขึ้นมาแบบนี้เลย
กอดกอด หน้าผากให้ลง นกหน้าผากลง
แล้วก็หนีบศอกโทษนะเราจะหนีบศอกเข้ามาให้หัวของเขาชนที่พื้น
งั้นแหละถึงแล้วเขาถึงแล้ว
ศอกของเขาจะชนที่อก หัวของเขาจะอยู่ที่พื้น ชนพื้นนะคะโอเคไหมคะ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า
น้องผมจะยิงที่ไปป่ะ
ทำเป็นท่าเทพนมขาขวาจะอยู่ด้านหลัง
อาบออกหน่อยก็ได้ งั้นน่ะ
ทำท่าเทพนมนะคะตรงกึ่งกลางของสะบักนะคะทำเทพนมเลย
ตรงหัวนี่
อ้าปากค่ะ
อ้าปากนะคะ
ทำท่าเทพนมเลยเป็นจังหวะจะได้อยู่ที่4จังหวะนะคะ
นี่แม่ดังละ ดังละ
ตบหลัง ทิ้งไป อ้าวต่อไปค่ะนอนคว่ำไปนะคะ
ให้รู้มั่ง
ต่อไปจะเป็นท่าอะไรเอ่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วท่าอะไร วันที่2แล้ว
ทางคอขา
เมื่อกี้เป็นท่าเสริมเนาะเราจะทำ งอเข่า
เอวเอายังเอาเอวก่อนก็ได้
ซ้าย ฮะ
เอาได้เอานี้ก่อนก็ได้
อย่างนี้ก่อน
ยกอันนี้ยังไม่ได้เอาใช่ไหม
ยังไม่ได้ยิงธนูเรายิงธนูก่อนท่าเสริมดีกว่าไหมจะได้ไม่สับสน เราจะยิงธนูก่อน ยิงธนู
ยิงธนู
ยกขาขึ้นมาขาขวาสอดใต้หัวเข่ามือซ้ายจับสะโพกด้านซ้ายของคนไข้ด้านล่าง
ข้างโน้นใคร ยกขาข้างโน้น
ค่ะ ขาขวาก้าวไปด้านหลัง
วาดขา ขาอย่างนี้
ขาขวาก้าวไปด้านหลัง ดึง
โอเค
ขวาดึงซ้ายดันไป1 2 3ไอ้ที่1 2 3เปลี่ยนด้านขวามาอยู่ด้านบนหัวเข่าตรงหน้าขา เปลี่ยนมือขวาขึ้นมาค่อมหัวเข่าด้านบน มือซ้ายไปตรงที่สะโพกด้านบนของคนไข้ของเราขาขวาก้าวมาด้านหลัง
ดึง
อ้าวดึงเราก็ดัน1 2 3ดึงแล้วก็ดันนะคะ ต่อไป เคลื่อนตัวไปทางขวามือของเรา ยกมือซ้ายขึ้นมาสอดเข้าไปที่ใต้หัวเข่าของคนไข้ของเราสอดนะคะมือขวาไปที่สะโพกด้านล่างของคนไข้วาดขาซ้ายไปด้านหลัง ดึงแล้วก็ดัน 1 2 3 มือซ้ายดึงมือขวาดันนะคะ2รอบ3รอบก็ว่ากันไป
เอาเลย
แม่ต้องเอาขานี่มาไว้ข้างหลังเอาขานี้ไปไว้
ใช้มือซ้ายมาไว้ด้านบนหัวเข่า
อันนี้ไว้นี่
ตรงหน้าขา
ไว้จุดนี้
มือซ้ายไปด้านบน
นี่ก็จะเปลี่ยนท่าแล้ว
วาด
เขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนโอเค
เปลี่ยนแล้ว
มือซ้ายไปด้านสะโพกด้านบนของคนไข้ของเราวาดขาไปด้านหลัง ดึงแล้วก็ดัน ดึงแล้วก็ดัน
โอเค
โอเค
เหนื่อยไหม นั้น
ลงต่อไปเป็นเราหาจุดอะไรนะ
อะไรหัวจงหัวเจง
ยาวส่วนท่องเวยจงฉิวใช้มือซ้ายช้อนข้อเท้าขึ้นมามือขวาใช้นิ้วโป้งสอดไปหารูไปหาหลุม หาหลุมหาหลุม หาหลุมนะกดลงไป มันมีหลุมอยู่ตรงนี้แล้วเราก็วางลงไปใช้มือฝ่ามือด้านซ้ายกดไปที่นิ้วโป้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยค่ะ อีกทีหนึ่งจุดเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช้มือซ้ายจับไปที่ข้อเท้าของคนไข้มือขวาอย่าลืมนะคะน้ำหนักจะอยู่แค่3นิ้วนี้นะคะ ชี้กลางนางทำมือแบบนี้เสียบข้างหมูลงไป แนบขาของเขาชิด อย่างล็อกมือเลยล็อกที่มือของเราแล้วเราก็แทงเข้าไป3รอบ1 2 3อีกที่1 2 3ทีนี้เราจะล็อกข้อเท้าของเขามาหาตัวเรามือขวาไปที่กล้ามเนื้อด้านในต้นขาของเขากระแทกลงไป1 2 3 1 2 3มือขวาผลักข้อเท้าของคนไข้เข้าออกไปด้านนอกตัวเรามือซ้ายกดกล้ามเนื้อด้านนอก1 2 3 1 2 3มือซ้ายนะคะล็อกที่ปลายเท้ามือขวาทุบลงไปที่ส้นเท้า1 2 3 1 2 3ค่ะทีนี้เราจะไม่ไปด้านนู้นละไหนๆก็ไหนๆเราก็จะทำเป็นผีเสื้อตัวเล็กตรงสะโพกเลยเอาขาของเขาขึ้นมาให้สุดงอขาของเขาขึ้นมาให้สุดแบบนี้ พับขางอขาขึ้นมาให้สุดล็อกไว้เอาขาของเราล็อกไว้ตรงนี้ล็อกผีเสื้อ ตัวน้อย ตัวผู้ลงไป ตัวเมียลงไป กดหมุนกระแทกอีกที่กดหมุนกระแทกอีกที่ค่ะกดหมุนกระแทกอ้าวเลื่อนตัวลงไป ย้ายตัวของเราไปทางด้านซ้ายของเรานะคะ หาจุดอะไรนะเหยาชวนท่องเว่ยจงฉิวไม่พูดเลยรุ่นนี้พูดพร้อมกันค่ะเหยาชวนท่องเว่ยจงฉิวใช้มือขวาล็อกข้อเท้ามือซ้ายเสียบข้อหูอย่าลืมพับขาของเขา อ๋อกด เว่ยจงฉิวยังไม่ไปเลยกดค่ะลืม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกทีนึงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยทีนี้เสียบข้อหู
เจ็บมาก
ไปอย่าลืมพับขาของเขาชิดมือของเรานะคะให้แนบเลย แทงข้อหูเลย1 2 3 1 2 3ผลักขาของเราเขาเข้ามาหาตัวเรามือซ้ายนะคะกระแทกเข้าไปกล้ามเนื้อด้านในขา1 2 3 1 2 3มือซ้ายผลักข้อเท้าออกไปจากตัวเรามือขวานะคะ
เอาเข้าไปในนิดนึงลูกเมื่อกี้มันเจ็บ
ใช่ค่ะแล้วก็กดเข้าไป1 2 3 1 2 3มือขวาจับไปที่ปลายเท้านะคะ
ที่ใครที่มัน
มือซ้ายทุบที่ส้นเท้า1 2 3 1 2 3ทีนี้เป็นผีเสื้อตัวน้อย
ยกเข่ายกยังยกยัง
กด
แม่ยกเข่านะ
อันนี้เอาไว้ทีหลังไม่ใช่เหรอ
เสื้อในหลุดเลยแม่
อันนี้ก่อนแล้วก็ยกขา
ยกข้อเท้ากัน ไม่เป็นไรเอาไหนก่อน
อ๋อดึงข้อเท้ายังไม่ได้ดึง
ทีนี้ป่าเหมือนเดิมผีเสื้อตัวผู้ลงไปตัวเมียมาทับ กดหมุนกระแทกกดหมุนกระแทก
ใครทำ
กดหมุนกระแทก
เห็นไหม
เสร็จแล้วมายืดขา ใช้เข่าของเรา ห้ามอะไรนะ ใช้อย่าเอาเข่าทิ่มนะคะใช้ส่วนนี้เลยเข่าลงมานิดนึงอ่ะ เขาหน้า หัวหน้าแข้งเหรอมันตรงนี้เขาเรียกหน้าแข้งใช่ไหม ลงไปใช้เป็นตัว C ล็อกแบบนี้ตัว C คู่ล็อกข้อเท้าเขย่าดูค่ะจะอยู่ตรงใต้ตาตุ่มนะมือเราจะอยู่ตรงใต้ตาตุ่มล็อกว่าโอเคค่ะแล้วทีนี้เราจะยกขึ้นพร้อมกัน1 2 3กระตุกค่ะ อีกรอบนึง
โอ้พอแล้วพอแล้ว
กระตุก โอเค
ไม่ที่ใครที่มัน
ที่ใครที่มันเราจะไม่กดนะขาเราจะวางล็อกไว้เฉย
อาจารย์นิสาใช้ได้แหละ
มันวางเขา
ๆทีนี้มาเรื่องตัวมา เข่าด้านขวานะคะยกขึ้นมา ทับไว้เราจะไม่กดนะเราแค่ล็อกเอาไว้ เขย่าดูตัว C ของเราจะอยู่ใต้ตาตุ่มเขย่ามันคอแล้วเราก็ 1 2 3 ยกพร้อมกัน
แรงๆทีเนี้ย กดแน่นๆ
1 2 3 1ยกอีกที
เวลาบิดมือแบบ
2
เออเข่าอย่าใช่เข่าอย่าขึ้น
ดีไหม
เอออย่างนี้
โอเค
ข้างนี้มันเจ็บ
หมดแล้วท่าเสริมท่าคว่ำ
เมื่อกี้ข้างนี้มันเจ็บเลยอ่ะ
ใช้ได้
มีเยอะไม่กินนะกิน
ท่าไหน
ต่อไปให้คนไข้ของเรานอนหงาย
ผีเสื้อครั้งนี้ยังไม่ได้บิดเลย
คะ
ตั้งไก่ผีเสื้อข้าง
นอนหงาย
บิดไปแล้วไงคะพระอาจารย์ใช่
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
บิดไปแล้ว
ปิดแล้ว
บิดค่ะบิดหรือยังผีเสื้อบิดหรือยังบิดแล้วนะคะพระอาจารย์
ข้างโน้นเห็นปิดข้างนี้ไม่เห็น
บิดแล้วค่ะทั้งสองข้าง
อาจารย์มัวเอาอาหารให้ปลาใส่กระปุก
นอนหงายค่ะ ต่อไปเราจะเป็นท่าอะไรคะท่ากลิ้ง ใช่ไหมใช่ไหม
คอคอคอ
ต่อไปเป็นท่าอะไรคะ
จัดก็
ท่าอะไรคะ
อันนี้คอ
มานี่ค่ะเรามาอยู่ที่เหนือศีรษะของคนไข้ และเราก็นั่งลงไปเอาหมอนนะคะออกมาจากท้ายทอยของคนไข้ของเราเล็กน้อยใช้มือนะคะชี้กลางนางนวดลงไปตรงท้ายทอยนะคะ นั่งได้นั่งนั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะคลายคลายตอนนี้เราต้องปลอบประโลมให้เพื่อนก่อนเมื่อกี้เราหักหลังเข้าไปแล้ว คลายคลายต้นคอก่อนนะคะ คลายคลาย ต่อไปเราจะทำมือเป็นกากบาทควายแบบนี้นะคะมือขวาของเราจับไหล่ซ้ายมือซ้ายจับไหล่ขวา ยืดตัวขึ้นมา